ຮູບຮ່າງໜ້າຕາก็บ่หล่ออีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่คนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มาหลอกเจ้าดอกอีนางเอ้ย
สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ and สุขสบาย
and สุขสบาย
Welcome back, everyone, to the Asian Life in U S A.
In U S A.
So, everyone, we're gonna start off with some English before we do go the YouTube video. We have one word for me and one word for Ale.
อ่าฮะก็ตามเคยอ่าก่อนเฮาสิมา reaction เพลงกับทุกครั้งเนาะเฮาสิให้ทำอันนี้ประโยชน์ก่อนเนาะก็คือเฮาสิมาแบ่งปันความรู้ด้านภาษาอังกฤษเนาะน้องๆเพิ่นสิมาเว้าภาษาอังกฤษให้ฟัง และก็สิมาน่ะสอนคำศัพท์ แล้วก็สิเฮ็ดเป็น sentence ให้ไว้อะไร
Yes.
Okay, so Julie, what do you have for English today?
We have the first word, deceitful.
Mm. Spell and what's that mean, Julie?
This is spelled D E C E I T F U L. And this means when someone is playing games and kind of lying in order to get their way and make something seem like it's not.
โอเค ตัวนี้นี่สำคัญสุดๆเลยพวกเจ้าเนาะ โดยเฉพาะอ่าน้องๆผู้หญิงเนาะ ต้องระวังเนาะคำศัพท์ตัวนี้ก็หมายถึงว่านั่นนะอ่าหลอกลวงอะนะพวกเจ้า โอเค แปลตรงๆก็คือหลอกลวงอือฮึหลอกลวงตัวนี้บ่ได้หมายถึงว่า แบบหลอกลวงแบบไปเอาเงินเอาคำอย่างแบบหลอกลวงแบบผู้ชายไปหลอกผู้หญิงอะนะหรือว่าผู้หญิงไปหลอกผู้ชายอย่างซี่นะเข้าใจไหมบ่เพราะว่าเขาเอาคำศัพท์ตัวนี้มาจากบทเพลงที่เขาสิมา react มื้อนี้ไว้ Julie?
Mm-hmm.
Could you pick my sentence, Julie?
Yes. He had a deceitful nature when dealing with women.
<laughs> อ่าสาวๆเขาเจ้าเนาะบ่ค่อยมักเรื่องแบบนี้เนาะโดยเฉพาะอยู่อเมริกาเด้อพวกเจ้าเขาเจ้าสิบ่บ่มักเรื่องลักษณะแบบนี้เนาะบ่คืออ่าอ่าข้อยประโยคตัวที่น้องจูลี่เว้าเนาะก็คือแบบว่านั่นน่ะผู้ชายคนนี้นี่นะเข้าใจไหมบ่แบบเราเกิดมาแบบซัวโดยเฉพาะแบบว่าเกิดมาแบบเพื่อไปตั๋วต้มหลอกลวงแบบผู้หญิงอะนะเข้าใจไหมบ่พวกเจ้าอันนี้เฮาบ่ได้เว้าผู้ใดเด้อแบบว่าอันนี้เฮาเอาเฮาเฮ็ดประโยคขึ้นมาซื่อๆเด้อแบบเห็นบ่แม้กระทั่งหมู่ข้อยเองบางคนเนาะแบบหมอนี่มันมักเล่นผู้สาวแบบ เล่นผู้สาวแบบว่าน่ะมันมีสี่ห้าคนพุ่นน่ะแบบว่าน่ะคบเทื่อนึงอะนะพวกเจ้าสิอันคนแบบลักษณะแบบนี้แม่นบ่ล่ะเขาเจ้าเกิดมาแบบเป็นเป็นคนแบบลักษณะแบบนั้นโดยโดยโดยตรงนะแบบคือเฮาคือข่อยเจ้าเข้าสิเฮาก็บ่เฮ็ดแม่นบ่เฮาก็คบผู้ใดเฮาก็คบผู้นั้นอย่างซี้นะประมาณนี้เด้อประโยคตัวนี้เด้อเลย
So the second word for English today is family.
อื
F A M I L Y.
ม Okay and uh, what's that mean อะไร
Family can be someone, you know, that you really love, that you care about. It doesn't have to be someone you grow up with, but sometimes it can be who you grow up with, who you learn from, and someone you really, really love.
โอเคเนาะสำหรับคำศัพท์ตัวนี้อันน่ะเมื่อกี้เฮาใช้คำศัพท์ยากไปแล้วบอกบัดนี้เฮาสิเอาคำศัพท์ง่ายๆเนาะอ่าตัวนี้แปลตรงๆก็คือแบบครอบครัวนะพวกเจ้าครอบครัวโอเคอะไรนั่นน่ะ Could you please make a sentence?
So the sentence is, his family was not rich.
โอเคเนาะนะประโยคตัวที่น้องอาเล่เว้าเมื่อกี้เนาะก็คือหมายถึงว่าเฮามาจากครอบครัวที่บ่ได้มีหยังนะพวกเจ้าครอบครัวที่บ่ได้ฮังมีเนาะครอบครัวทุกข์ยากว่าซั่นซะประมาณนี้เด้อไว้อาเล่
Yeah. Okay, so that's all for English teaching today.
อือหือ
Please, if you guys have any comments, put it down below, and me and my sister Julie will answer that for you guys. And we're gonna go straight into the music video reaction.
อ่าฮะสำหรับภาษาอังกฤษเนาะมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อเนาะอ่าสองคำศัพท์สองประโยคเนาะมีคำศัพท์ยากและคำศัพท์ง่ายอ่าบัดนี้เฮาสิไป reaction เพลงกันเลยเนาะสำหรับเพลงนั้นก็คือชื่อเพลงเพลงหยัง
I'm on John.
I'm on John.
เพลงหยัง
I'm on John.
<laughs> มื้อนี้เฮาสิมา reaction เพลงอันน่ะมาจากอันน่ะประเทศลาวเนาะอ่าชื่อเพลงนั่นก็คืออ้ายมันจนนั่นเอง Ready ready
Mm-hmm.
Let's
Yes, let's go.
Let's go.
go three.
ฐานะของอ้ายมันบ่ได้ดีคือกับเขา เจ้าคงบ่แนมเพราะเจ้าเห็นอ้ายเป็นคนเก่า นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานมาบอกเล่า เจ้าไปกับเขาด้วยเหตุผลอ้ายมันคนจน ทุกเช้าทุกแลงอ้ายก็ดิ้นรน เสียจั่งใดเด่นหน้ามน เจ้าคงบ่สนและบ่อยากวอน ยอมจำนนเพราะอ้ายบ่สู้ซน อ้ายคนธรรมดาที่บ่มีปัญญา ที่จะซื้อน้องนางมาไว้มาครอบครอง บ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทอง อ้ายก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
ຮູບຮ່າງໜ້າຕາກໍບໍ່ຫຼໍ່ ອີພໍ່ອີແມ່ເພິ່ນໃຫ້ມາ ຖານະຄອບຄົວຂອງອ້າຍນີ້ນາ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນພາເຮັດນາເຮັດໄຮ່ น้องคนดีก็คงบ่มีวันที่จะมาสนใจ เพราะว่าอ้ายมันมีแต่หัวใจเลยบ่มีคนใดเข้ามาสนก็ญ้อนว่าอ้ายมันจนละบ่มีไผสน อยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนจะเป็นคนของใจของไผจักคนแต่มันติดที่อ้ายบ่มีใครสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องโสดแบบนี้ไปอยู่ในหัวใจของอ้ายยังว่างอยากมีไผจักคนมานั่งข้างๆสิได้บ่น้อยลาเอ้ยคำนางแก้มแดงสายตาแย่งใจเจ้าผู้งามเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผแม่ได้บอก คนงามคงบ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มาหลอกเจ้าดอกอีนางเอ้ย
โอ้เด้เจ้าคือเป็นตาแพง มื้อใดอ้ายสิได้แต่ง เพราะอ้ายต้องได้ไปเสียแรงเพื่อเก็บเงินมาหวังแต่ง แก้มแดงแดงของน้องเฮ็ดอ้ายต้องใจละลาย อ้ายหลงมักหลงฮักแต่เจ้าจนใจจะวาย อ้อ น่าฮักแท้เดะ โอ้น้อง อ้ายสิได้จับจองมาแต่งดอง อ้ายสิเฮ็ดบัตรเชิญมาใส่ซอง สิเป็นจั่งใดก็ต้องลอง โอ้ละน้อถึงหน้าตาอ้ายอาจสิบ่หล่อ ถ้าเจ้าได้ฮักได้คบสัญญาบ่ผิดหวังแท้ละน้อ ฐานะของอ้ายมันบ่ได้ดีคือกับเขา เจ้าคงบ่แนมเพราะเจ้าเห็นอ้ายเป็นของเก่า นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานมาบอกเล่า เจ้าไปกับเขาด้วยเหตุผลอ้ายมันคนจน ทุกเช้าทุกแลงอ้ายก็ดิ้นรน เสียจั่งใดเด่นหน้ามน เจ้าคงบ่สนและบ่อยากวอน ยอมจำนนเพราะอ้ายบ่สู้ซน อ้ายคนธรรมดาที่บ่มีปัญญา ที่จะซื้อน้องนางมาไว้มาครอบครอง บ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทอง อ้ายก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
ก็ญ้อนว่าอ้ายมันจนละบ่มีไผสน อยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนจะเป็นคนของใจของไผจักคนแต่มันติดที่อ้ายบ่มีใครสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องโสดแบบนี้ไปอยู่ในหัวใจของอ้ายยังว่างอยากมีไผจักคนมานั่งข้างๆสิได้บ่น้อยลาเอ้ยคำนางแก้มแดงสายตาแย่งใจเจ้าผู้งามเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผแม่ได้บอก คนงามคงบ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มาหลอกเจ้าดอกอีนางเอ้ย
เย้สาวมักบ่
คอยมากลาย
สาวๆชอบไหม
คอยมากลาย
Why you มักหลายจูลี่
I มักหลาย because it's a good story and you can tell that he's a good guy, you know. He's explaining how he's not exactly from the richest family
อืม
and he likes his girl, but she cannot accept him because he is not rich. However, he says that you don't need to look at his face, you don't need to look at where he comes from. He might not be the most handsome man, but he has a wonderful heart. I think of my generation now here where we are in um, the U S, we don't really tend to focus on things like that. We focus from their education and what they've done in order to make themselves succeed and if they're a good person, because that's what matters most.
ฐานะ ของอ้าย มันบ่ได้ดีคือเขา
Your heart, not your face.
เจ้า คงบ่แน่พอเจ้า เห็นอ้ายเป็น
Everyone remember that. And thank you for the artists who gave us that wonderful message in this song.
เก่า นิทาน เล่มนี้มันเป็น นิทานมาบอกเล่า เจ้าไปกับเขาด้วยเหตุผลอ้ายมัน
Wow.
อะไร How about you?
ทุกเช้าทุกแลงอ้ายก็ดิ้นรน
Okay, so I really like how we get to see the different kind of culture since we don't see that much in America, but you know, we're seeing in this music video that a lot of girls really do care about if you come
เฮ็ดจั่งใดเด่น หน้ามน เจ้าคงบ่สนและบ่อยากวน ย้อนจำนวนของ อ้ายก็ซับซ้อนอ้าย คนธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะซื้อนางมาไว้ใน
from a rich or poor family, and it shouldn't be like that, but you know, different cultures have that idea.
ครอบครอง บ่มีเงิน คำและบ่มีแหวน ทองอ้ายก็ คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
รูปร่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นะพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาเฮ็ด
โอเคเนาะก็ตามเคยเนาะ เฮาสิมานะแปลนะให้นะคนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าคนที่กำลังอันน่ะ อยากเรียนภาษาอังกฤษว่าซั่นๆเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะคร่าวๆเด้อ
น้องคนดีก็คง บ่มีวันที่จะมาสนใจ
อ่าสำหรับค่อยๆเนาะนั่นน่ะ
เพราะว่ามันมีแต่หัวใจบ่มีคนใดเข้ามาสนก็ยอมว่าอ้ายมันจนละบ่มีไผสนอยากให้น้องเห็นใจอ้ายในหน้ามน
เพลงเพลงนี้เนาะอาจจะเป็น อีกเพลงหนึงที่ค่อยมักอ่ะ อ่าสำหรับเพลงอันน่ะเพลงลาวเนาะเพลงลาวยุคใหม่เพลงลาวปัจจุบันน่ะเนาะ
อยากเป็นคนของใจของเจ้าจักคนแต่มันติดที่อ้ายบ่มี
เพลงนี้มีความหมายหลายเนาะมีความหมายดีสาวๆมักหลายเนาะเพลงนี้เนาะ
คนจนบ่มีคนสนใจและบ่บ่มีไผในหัวใจ
อ่านี่แหละข้อยพยายามแบบให้เขาเจ้าเฮียนนั่นน่ะประเพณีฮีตของประเพณี culture ของเฮาใน
ของอ้ายยังว่างบ่มีไผจักคนมานั่งข้างทางสิได้บ่น้ออีหลาเอ้ยคำนางแก
Asia เนาะ จุลี่เราว่าเรามักหลายย้อนว่า เห็นใจผู้ชายบ้านเฮาเนาะเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าอย่าง
้มแดงสายตาแยงใจเจ้า
สังคมอยู่อเมริกานะพวกเจ้า
เป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผ
สังคมอยู่อเมริกาน่ะเขาเจ้าสิบ่บ่ได้มีแบบลักษณะแบบนี้หลายเนาะ
แม่ คนงามคงบ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มา
อ่าคือข่อยเว้าตลอดแม่นบ่สังคมอยู่อเมริกาน่ะพวกเจ้า คือข่อยสิไปจีบสาวหรือผู้สาวสิมาจีบข่อยสิเนาะเขาเจ้าสิบ่ได้เบิ่งว่าเขาเจ้าสิบ่ได้สนใจซ้ำว่าข่อยมาแต่ประเทศใดสัญชาติใดอย่างซี้นะเนาะแต่เขาสิมาเขาสิมาเบิ่งว่าโอเค
อีนาง
เจ้าเรียนจบหยังเจ้าประสบความสำเร็จส่ำใด เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอิหยังประมาณนี้เด้อเขาเจ้าสิเบิ่งลักษณะแบบนี้หลายก่อนพวกเจ้า เขาเจ้าสิบ่ได้เบิ่งว่าโอ้อันน่ะพ่อเจ้ารวยนามสกุลเจ้าใหญ่
เด้เจ้าจะเป็นกำแพง
อ่าเจ้ามาจากครอบครัวที่มั่งมีสินะแบบ
มื้อใดอ้ายสิได้แต่งเพราะอ้าย
คันคันเจ้ามาแบบลักษณะแบบนี้น่ะพวกเจ้าพวกเจ้าจีบสาวอเมริกาบ่บ่ติดแน่นอนเนาะ
เงินมาหวัง
ถามว่ามีบ่ก็มีคือกันแบบจำพวกที่แบบลักษณะนั้นแต่มันมีน้อยเนาะแต่ถ้าสมมุติคนดีๆคนปกติคือเฮาเจ้าข่อยสินะ
แก้มแดงๆของน้องเฮ็ดอ้ายจนใจละลา อ้ายหลงมักหลงฮักแต่เจ้าจนใจจะวายอ้อ
เขาเจ้าสิบ่เบิ่งลักษณะแบบนี้เนาะ
น่าฮักแท้เด้
คือข้อยที่ข้อยมาเฮ็ดธุรกุมธุรกิจสินะบอก
โอ้น้องอ้ายสิได้จับจองมาก่อน
ผู้สาวนะพวกเจ้า
อาจจะเฮ็ดบัตรเซิญมาใส่ซองสิเป็นจั่งใดก็ต้อง
สิเอาส่ำใดก็ได้เห็นไหมสิเป็นคนขาวคนดำคนหยังได้อหยังลักษณะแบบนี้โอเค
ลองโอ้ละน้อ
ที่เขาสิมาเบิ่งว่าน่ะเฮาเฮ็ดหยังแหน่เฮาเฮ็ดประสบความสำเร็จบ่หยังซี้นะเข้าใจมาที่
ตาอ้ายอาจสิบ่หล่อ ถ้าเจ้าได้ฮักได้พบสัญญาบ่ผิด
แต่ว่าเขาจะบ่ได้สนใจนามสกุลใหญ่หยังหยังประมาณนี้เนาะ
หวัง แท้ละน้อฐานะของอ้ายมันบ่ได้ดีคือเขา
โอเค แล้วน้องอาเล่แล้วก็สิเว้ากันเนาะแบบว่านั่น บทเพลงเพลงนี้เนาะ
เจ้าคงบ่แนมเพราะเจ้าเห็นอ้ายเป็น
อ่าน่ะตามที่เขาเจ้าฟังน่ะเออเขาเจ้าแบบแบบ
นิทานเรื่องนี้มันเป็นนิทานตาบอกเล่า
มันคนละมันคนละเรื่องกันนะนะโดยเฉพาะแบบเขาเจ้ายังหนุ่มยังน้อยแบบนี้น่ะเนาะ
เจ้าไปกับเขาโดยเหตุผลอ้ายมันคนจนทุกเช้าทุกแลงอ้ายก็ดิ้นรน
สังคมอยู่อเมริกาข้อยคิดว่าแบบว่ามันอาจจะมีแบบโดนๆแล้วนะแต่แต่รุ่นเขาเจ้านี่สิบ่ได้เบิ่งลักษณะแบบนี้เนาะ
เสียจั่งใดเด่นหน้ามนเจ้าคงบ่สนและบ่อยากวน
อือฮึ เขาเจ้าก็เลยว่าเออเขาเจ้ามักเนาะ มันสอนให้เขาเจ้าฮู้เรียนรู้ได้หลายๆอย่างอย่างประมาณนี้เด้อ
ยอมจำนนเพราะอ้ายก็สู้ซ้อเป็นคนธรรมดาที่บ่มีปัญญาที่จะซื้อนางมาไว้มาครอบครองบ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทองอ้ายก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
เนาะนี่เนาะสำหรับข้อยนี่ข้อยมักเพลงนี้เนาะ มันมีความหมายดีพวกเจ้าแล้วข้อยก็เคยน่ะ อยู่บ้านเฮานู่นล่ะ อ่าใหญ่มาอยู่พุ่นสิก็เห็นใจได้บางครั้งเนาะเห็นใจคนทุกข์คนยากเนาะ
พี่น้องว่าอ้ายมันจนละบ่มีไผสนอยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนอยากเป็นคนของใจของไผจากคนแต่มันติดที่อ้ายบ่มีไผสนจนบ่มีคนสนใจและต้องโซแบบนี้ไปอยู่ในหัวใจ
แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิมาน่ะแบ่งปันน่ะ แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์เนาะนั่นก็คือ แบบว่าน่ะนะ สิ่งเดียวที่เฮาจะน่ะสิ่งเดียวที่เฮาจะหลุดพ้นจากความทุกข์เนาะ
ของอ้ายยังว่างยังมีไผจากคนมานั่งข้างทางสิได้บ่น้อยลาเอ้ย
ถ้าเป็นเอฟซีเก่าข้อย อ่าเขาเจ้าสิฮู้เนาะแล้วสิ่งเดียวที่เฮาสิเอาชนะใจผู้สาวได้เนาะหรือว่า
คำงามแก แววสายตาแย่งใจเจ้า
สิ่งเดียวที่จะเฮ็ดให้เฮาแบบว่านั่นน่ะ
งามเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผแม่ใด
มีทุกอย่างได้คือคนอื่นสินะหรือว่าไปประเทศอื่นมาเฮ็ดธุรกิจอยู่ประเทศอื่นอย่างซี้นะ
คนงามคงบ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มาหลอกเจ้า
ก็คือการศึกษาเด้อพวกเจ้าเด้อ ถ้าน้องๆผู้ใดทุกข์กันนะถ้าน้องๆผู้ใดมาจากครอบครัวที่ทุกข์ยากคือข้อยเนาะ
ดอกอีนางเอ้ย
ให้เรียนหลายๆเจ้าเรียนเก่งๆแล้วอย่าเรียนเรียนจบอยู่ลาวก็ให้ไปเรียนต่ออยู่ประเทศอื่นหลายๆอย่างที่ประมาณนี้เด้อเรียนจบอยู่ไทยก็ให้เรียนต่อประเทศอื่นสินะเวลาเฮาจบหลายๆสินะแม่นบ่ล่ะแล้วเฮาสิมีสติปัญญาเฮ็ดธุรกรรมเฮ็ดธุรกิจอย่างซี้บ่ล่ะแล้วทุกอย่างมันสิมาเองพวกเจ้าเนาะอันนี้ก็ฝากเป็นคติเตือนใจสำหรับน้องๆแบบนี้เด้อ
นางหน้าตาก็บ่หล่ออี
ไว้
Yes.
อือฮึ
พ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นะพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาเฮ็ด
โอเคสำหรับอันน่ะบทเพลงก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จูลี่
ของดีก็
Yes.
if they like
คง บ่มี
Go comment, like,
วันที่จะมาสนใจ
Like and subscribe.
subscribe.
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
เพราะว่ามันมีแต่หัวใจและบ่มี
สบายด
สบายด
คนอื่นเข้ามา
ี
ี
สน
บาย
Bye.
จนละบ่มีไผ
Love check
Now check my
สน
my
เห็นใจในหน้ามนอยากเป็น
Now check my
บา
คนของใจ
Lao check my.
ย
ของไผจากคนแต่มันติดที่
yeah.